นี่ตรงนี้ ครับวันนี้เราก็จะมาเรียน เรื่องการใช้ไฟ DC จากแผงโซลาร์เซลล์ไปหมุนมอเตอร์ AC นะครับ ซึ่ง วิธีการนี้เป็นวิธีการที่ มีประโยชน์อย่างมากสำหรับภาคเกษตรกรนะครับในการสูบน้ำนะครับในนานะครับสูบน้ำ submerse จากใต้บาดาลนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำมันเหมือนสมัยก่อนเราต้องใช้น้ำมันนะครับเดี๋ยวนี้เราใช้แผงโซลาร์เซลล์ซึ่งสามารถที่จะนำพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย เปลี่ยนให้เป็นไฟ DC นะครับเมื่อได้ไฟ DC จากแผงโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยก็มาเข้าอุปกรณ์ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่า VFD นะครับเพื่อจะเปลี่ยนไฟ DC เนี่ยให้เป็นไฟ AC นะครับแล้วไปขับมอเตอร์อย่างเงี้ยก็จะไม่ต้องเสียน้ำมันอีกต่อไปนะครับ ครับเพราะฉะนั้นชั่วโมงแรกนะครับเราก็จะเรียนเรื่องการ หมุน มอเตอร์ AC นะครับ220 โวลต์นะครับด้วย ไฟ DC นะครับ DC นี่ได้มาจากไหนได้จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ได้จากแผงโซล่านะครับ แผงโซล่า สมมุติว่าเรามีแผงโซล่าเซลล์นะครับปัจจุบันนี้ข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะแผงโซล่าเซลล์ มันสามารถ เมื่อถูกแสงแดดนะครับมันสามารถผลิตไฟหรือว่ามีไฟออกมาเนี่ยครับได้โวลต์สูงมากนะครับแล้ววัตต์ก็สูงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้ผมจะพูดถึง แผงโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่เท่านั้นนะครับซึ่งจะเป็นรุ่นที่วัตต์สูงแล้วก็โวลต์สูงด้วยนะครับก็ประมาณ80โวลต์นะครับ80โวลต์นะครับ80โวลต์80โวลต์80โวลต์5แอมป์นะครับ5แอมป์หรือ500วัตต์นะครับ500วัตต์ เพราะฉะนั้น4แผงเนี่ย เมื่อเราต่ออนุกรมกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าต่ออนุกรมนะครับ มีลบมีบวกนะครับเอาบวกแผ่นนี้ไปต่อลบแผ่นนี้นะครับ บวกแผ่นนี้ไปต่อลบแผ่นนี้นะ บวกแผ่นนี้ นะครับไปต่อ ลบแผ่นนี้นะครับก็จะได้เหลือออกมา2เส้นก็คือมีไฟบวกกับไฟลบนะครับ ไอ้2เส้นนี้นะครับ ก็มาเข้าเบรกเกอร์นะครับอันนี้เบรกเกอร์นะครับไฟที่เราจะมาใช้นะครับบวกลบนะครับ ถ้าเป็นแผงโซลาร์เซลล์แผงรุ่นใหม่นะครับมันก็จะผลิตไฟได้แผงละ80โวลต์แล้วมาต่ออนุกรมอย่างนี้เราก็ได้ไฟเพิ่มขึ้นมาคูณ4นะครับ4แผ่นก็คูณ4นะครับ8 4 32ก็คือ320โวลต์นะครับ DC นะครับ จริงๆเราจะต่อ5แผงก็ได้นะครับต่อ5แผงก็ได้ให้ได้ ไม่เกิน400โวลต์เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แต่เอาต่ำสุดก็แล้วกันนะครับ320โวลต์เนี่ยกำลัง พอเหมาะนะครับในการหมุนมอเตอร์นะครับเพราะว่าการหมุนมอเตอร์220เราจำเป็นจะต้องใช้ไฟประมาณ311โวลต์นะครับ DC นะครับแต่นี้เราจะเอาไปหมุนมอเตอร์นะครับ220โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นเรามี320นี่ก็โอเคแล้วครับใช้ได้แล้วนะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์อยู่2อย่างนะครับ2อย่างเท่านั้นเองนะครับ1นะครับ เขาเรียกว่า ไอ้ที่ผมก็เขียนนี่นะครับก็คือ เป็น VFD เขาเรียกว่า VFD นะครับ VFD นะครับนะ VFD นะฮะก็จะมีอุปกรณ์อยู่2อย่าง เท่านั้นเองนะครับ ก็เอาไฟเข้าตรงนี้นะครับสมมติเอาไฟเข้านะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้เขาเรียกว่า MCU นะครับ MCU ย่อมาจาก Microcontroller Unit นะครับนะถ้าเรียกเป็นภาษาชาวบ้านก็เรียกว่า CPU ก็ได้นะครับ ตัวนี้มีหน้าที่อะไรครับตัวนี้มีหน้าที่สร้างสัญญาณ sine wave นะครับสร้างสัญญาณ sine wave sine wave ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพราะว่าไฟ DC มันจะเป็นไฟ DC มีบวกมีลบแต่ถ้ามันเป็น AC แล้วเนี่ยมันจะต้องเป็น sine wave นะครับจะเป็น sine wave หรือ modify sine wave อะไรก็เป็น AC ได้หมดนะครับ มันจะสร้างขึ้นมา3เส้นนะครับนะฮะ3เส้น ตัวนี้ เขาจะเรียกว่าตัว CPU นะครับหรือ MCU ก็ได้นะครับลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ นะก็จะมีตัวไมโครคอนโทรลเลอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ไมโครคอนโทรลเลอร์นี่ก็จะมีหลายแบบอีกนะครับถ้าเป็นแบบราคาถูกๆก็จะเป็น8บิต ก็ใช้ได้แล้วนะครับแค่ไปหมุนมอเตอร์แบบ8บิตก็ได้แต่ตัวที่เห็นนี่ก็คือ32บิตนะครับอนาคตผมจะทำเป็น smart farm นะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้ CPU ตัวใหญ่อันนี้อนาคตนะครับแต่ตัวที่จะทำนี้จะเป็น8บิตอยู่นะครับก็ลักษณะเดียวกันเนี่ยแต่ CPU จะเป็นตัวเล็กกว่านี้หน่อยนึงนะครับถ้าเป็น หมุนมอเตอร์อย่างเดียวเอา8บิตก็พอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยผมจะมีชื่อเรียกว่า ตอนแรกเนี่ยผมตั้งชื่อมันว่า AN 900นะครับ AN 900 นะครับ นะแล้ว AN 900เนี่ยมันได้มาจาก Application Note ที่ 900 ของบริษัทไมโครชิปซึ่งเขา มีตัวอย่างการเขียนโปรแกรม สำหรับสร้างสัญญาณ sine wave เนี่ย3เฟสนะครับ3เฟสนะครับ ออกมานะครับ ผมก็ Copy ตัวนี้ไม่ใช่ Copy เขาให้ Copy อยู่แล้วนะครับเขาเป็นตัวอย่างโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเอาตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ตั้งชื่อว่า EN 900นะครับเมื่อก่อนนี้เราใช้ชิปของ PIC นะครับ PIC นะครับ16อะไรก็แล้วแต่นะฮะ ปัจจุบันนี้เราใช้ Arduino นะครับ Arduino เขียนมีตัว I อีกตัวนะ Arduino Nano นะครับ Nano นะ เดี๋ยวจะให้ดูของจริงนะครับ ตัวนี้มีหน้าที่สร้างสัญญาณ sine wave นะขึ้นมา3อันนะครับ3เฟสนะครับ นะ3เฟสมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มันจะต่างกันอยู่นะครับถ้าเป็นมอเตอร์นะครับนี้มอเตอร์นะครับ สมมตินี้เป็นมอเตอร์ อันนี้เป็นมอเตอร์นะครับถ้าเป็น single phase เนี่ยมันจะมีขดลวด2ขดนะครับ2ขดเนี่ยอันนี้เขาเรียก common นะครับนี่เรียก run นะครับนี่เรียก start นะครับ220 โวลต์นะครับ ทั่วๆไปนะครับก็จะมีออกมาอย่างนี้นะครับ ไอ้3เส้นเนี่ย มันก็จะสร้างสัญญาณออกมาถ้าเป็น220แบบมี ขดลวด2ขดเนี่ย common run start เนี่ยเขาจะเรียกว่าการต่างของเฟสเนี่ย90 องศา 90 90 90 นะครับ อย่างละ90เนี่ยเรียงกันไปนะฮะ90 แล้วก็2อันนี้ก็เป็น180อย่างเงี้ยออกไปเพื่อจะไปหมุนมอเตอร์ชนิดนี้นะครับ เมื่อสร้างสัญญาณไซน์แล้วเนี่ยมันจะต้องมีตัวขับนะครับตัวขับ นี่คือกำลังนะครับอันนี้มันเป็นแค่สัญญาณนั่นเองนะ ที่ออกมาเนี่ย3เฟสมันคือสัญญาณนั้นถูกสร้างโดย MCU ตัวนี้ นะครับ แต่เมื่อสร้างแล้วเนี่ยมันจะต้องมีตัวขับตัวขับนี่คือตัวขยายกำลังนะครับ ที่จะออกมาแปลขับได้1แรง2แรง3แรงอะไรเลยก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้นะครับ ตัวขับนะครับตัวขับตัวนี้นะครับ มันจะมีขายนะครับเขาจะเรียกว่า IPM นะครับ IPM ถูกใช้ในไหนครับถูกใช้ใน Air Inverter เพราะ Air Inverter มันก็คือการขับมอเตอร์นะครับการขับมอเตอร์ ด้วย วิธีนี้นะครับเหมือนกันนะครับเขาเรียก IPM มันก็จะประกอบด้วยข้างในเนี่ยประกอบด้วยอุปกรณ์ IGBT 6 ตัวอะไรเนี่ยนะฮะ IPM เนี่ยถูกใช้ มากที่สุดใน Air Inverter เพราะ Air Inverter ก็คือการขับมอเตอร์นั่นเองนะครับในคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันก็จะมีมอเตอร์นะครับในนี้มอเตอร์ตัวนี้ก็อยู่ในคอมเพรสเซอร์แต่ในที่นี้ผมกำลังจะทำปั้มน้ำเพราะฉะนั้นไอ้มอเตอร์ตัวนี้ก็คือมอเตอร์ของปั้มน้ำนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะไปขับ มอเตอร์ในคอมเพรสเซอร์ก็ได้นะครับ <laughs> ก็ได้ก็มีคนเอาไปดัดแปลงแอร์ธรรมดาแอร์ fixed speed เนี่ยมาเป็น แอร์ Inverter ก็ได้นะครับแบบนั้นก็ได้นะครับทีนี้ IPM เนี่ย มันได้มาจากไหนเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ ในนี้นะครับ อันนี้คือรูปของ ตัว AN 900นะครับ AN 900นะครับที่ผมว่าใช้ ไมโครคอนโทรลเลอร์8บิตนะครับ ก็จะมีสายเชื่อมนะครับสายปลั๊กเชื่อมตัวนี้ก็จะไปเชื่อมกับ IPM นะครับ IPM ที่ผมจะใช้ก็คือตัว TM 35นะครับตัว TM 35เพราะว่าตัว IPM ตัวนี้นะครับมันสามารถขับได้ถึง2แรงม้านะครับ2แรงม้า บางรุ่นนะครับเป็นถ้าเป็นของมือ2รุ่นเก่าๆหน่อยนี่จะขับได้ถึง3แรงม้าเลยนะครับแต่ทุกวันนี้ที่มีขายอยู่ในท้องตลาดเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า เขาเรียก compatible หรือว่าสร้างขึ้นมาใหม่นะครับมันขับได้ไม่เหมือนกับของญี่ปุ่นแท้ๆนะครับของญี่ปุ่นแท้ๆนี่ขับได้ถึง3แรงม้าเลยนะครับแต่ในที่นี้เราก็ยังมาขับแค่ไม่เกิน2แรงม้าเนี่ยได้ละนะครับ TM35 นะครับมีสายเข้าไปเสียบที่ TM35 TM35 ก็คือตัวขับนะครับหรือ IPM นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า IPM ที่ผมได้มาเนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะอันนี้ถ่ายในแอร์นะ แอร์ยี่ห้อชาร์ปนะฮะก็จะมี IPM อยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีสายมาเสียบไอ้ตัวนี้ก็จะไปเข้าคอมเพรสเซอร์นะครับแต่ที่นี้ในที่นี้เราไม่เอาเข้าคอมเพรสเซอร์นะเราจะไปหมุนมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับเราก็ใช้ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ดูที่มามันนะครับเพราะว่าอันนี้คือวงจรของแอร์นะครับ วงจรของแอร์ นะครับก็จะมีเนี่ยตัวนี้คือ power นะครับออกมาก็จะเป็น3เส้นเนี่ยเข้ามา2เส้นนะครับออกมาเป็น U V W นะครับไปขับคอมเพรสเซอร์นะครับ นะฮะ แล้ว แอร์ตัวนี้เป็นแอร์รุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่าเมื่อนี่คือตัวนะครับ ตัว IPM นะครับ ตัวนี้ครับก็ เกือบ คืออินเวอร์เตอร์เนี่ยมันมีมา เกือบ20 ปีละ รุ่นแรกๆเนี่ยนะฮะก็จะเป็น ยี่ห้อชาร์ปอย่างเงี้ยนะครับจะใช้ IPM ประเภทนี้แล้วแต่แรงม้านะครับแล้วแต่คอมเพรสเซอร์หรือว่า BTU นะครับ BTU นะครับว่า BTU มากก็ต้องใช้มอเตอร์ใหญ่มันก็จะใช้ IPM ตัวใหญ่นะครับแต่ที่เราได้มาก็คือพวกนี้ในประเทศจีนเนี่ยเขาปลดระวางแล้ว เพราะมันเก่ามากแล้วเกือบ20 ปีแล้ว เมื่อปลดระวางนะครับพ่อค้าหัวใสก็ถอดเอา IPM ตรงนี้มาขายถ้าเราไปซื้อตัวใหม่ๆนะครับ ถ้าไปซื้อตัวใหม่ๆนะครับตัวหนึ่งก็ประมาณ 3-4 พันบาทเลยนะครับ 3-4 พันบาทเลยอย่างเงี้ยตัวเนี้ยนะ 3-4 พันบาทเลย แต่นี้เราเห็นว่ามันมีแอร์พวกนี้ปลดระวางมาแล้วก็เขาถอดเอา IPM ออกมาขายเนี่ยขายในราคาอยู่700 บาทผมซื้อมา700 บาทนะ ตัวเนี้ย700 บาทก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ยังพอมีนะครับยังพอมีได้ในท้องตลาดแล้วก็ในเมืองจีนก็ปลดระวางเยอะครับอีกหน่อยก็ยังมีเยอะนะครับ IPM ตัวนี้นะครับ เราก็เอา IPM ตัวนี้นะครับ เอามาทำคู่กับตัวนี้ นะครับ มาคู่กับตัวนี้ก็กลายเป็น มีอุปกรณ์แค่2อย่างแค่นั้นเองก็คือ MCU หรือ AN 900กับตัวขับนะTM 35นะครับ ตัวนี้ขับได้2แรงนะครับ2 HP ที่ผมบอกว่าขับได้2แรงเพราะว่าไอ้ตัวรุ่นใหม่ๆที่เขาเอามาขายทุกวันเนี่ยผมลองเอาไปขับ3แรงได้ใช้ได้ไม่เกินเดือนนะครับมันพัง มันขับได้นะแต่มันพังมันไม่เหมือนรุ่นเก่าๆถ้ามันตัวเก่าๆเนี่ยยิ่งดีนะครับ รุ่นนั้นนะขับได้ถึง3แรงม้าแต่เราก็ไม่จำเป็นแล้วครับเรารู้ว่ามันขับได้2แรงม้าได้เราก็ขับแค่2แรงม้าพอ นะครับ มันก็จะเอาอันเนี้ยนะครับก็จะมีสายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับสายสัญญาณเยอะแยะไปหมดเลยเข้ามาเสียบ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะออกมาเป็น run common start นะฮะ อย่างนี้ เห็นไหมฮะมีแค่2อย่างแล้วก็ตัว MCU ตัวเนี้ยผมขายอยู่600 บาท600 บาท600 บาทนะครับ ตัวขับเนี้ย700 บาท ก็ 1,300 นะฮะ 1,300 ทีนี้อุปกรณ์อย่างอื่นมันก็จะมีตัว capa อีกตัวหนึ่งนะครับเวลาเอาไฟเข้าปุ๊บเนี่ยมันจะมี capa เข้ามาหา capa เข้ามาหา bridge diode ก่อนเพราะว่าเราสามารถใช้ไฟ DC ก็ได้ AC ก็ได้ นะครับ ไฟ AC หรือ DC ก็ได้นะครับเข้าไปก็ต้องผ่าน bridge diode ออกมานะครับผ่าน capa นะครับ capa ก็ใช้1,000 ไมโครนะครับ1,000 ไมโคร450 โวลต์นะฮะ50 โวลต์ นะครับ ก็แค่นี้เองนะครับพวกนี้คือ1,000 กว่าบาทนะครับคือประกอบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับไม่เกิน 2,000 บาทก็เอาไปขับ ปั๊มในท้องไร่ท้องนานะไม่กำบาดาลอะไรก็ได้นะครับไม่เกิน2แรงก็ใช้ได้ละมันถูกดีนะครับเพราะว่าเราใช้อุปกรณ์น้อยนะครับแต่ขออย่างเดียวขอให้มีแผงพอไฟพอตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเป็นแผงรุ่นเก่าก็ต้องใช้8แผงนะครับอย่างน้อยแต่เป็นแผงรุ่นใหม่เราก็ใช้เหลือ4แผง นะครับ เปิดไฟเข้าปุ๊บทำงานเลยนะครับมอเตอร์หมุนเลยนะครับค่อยๆหมุนไต่ระดับขึ้นมานะครับจนถึงถ้าหากว่าไฟแรงเต็มที่นะครับถึง320เนี่ยมันก็จะได้50เฮิรตซ์50เฮิรตซ์นะครับ ก็คือหมุนเต็มที่เลยน้ำก็จะออกมาเต็มที่เลยแต่ถ้าเรามีไฟน้อยแบบแดดตกเนี่ยมันจะอาจจะเหลือ250โวลต์อย่างนี้นะมันก็ทำงานนะครับแต่รอบมันก็จะลดลงมาไอ้เฮิรตซ์ตรงนี้ก็อาจจะเหลือสัก30เฮิรตซ์อย่างเงี้ยนะ ก็ยังทำงานได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าให้ต่อไฟอย่างน้อย320ขึ้นนะครับจะมี4แผงหรือ5แผงนะหรือ8แผงก็คำนวณดูว่าได้ไฟทั้งหมดกี่โวลต์นะครับก็เอาไปทำได้ทีนี้ทำอย่างนี้แล้วเนี่ย อธิบายอย่างนี้แล้วเนี่ย ผมก็จำเป็นจะต้องทำให้ดูใช่ไหมฮะเมื่อทำให้ดูเราถึงจะเข้าใจเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องมอเตอร์ก่อน ไอ้มอเตอร์ถ้าเป็น single phase เนี่ย ถ้ามันเป็นปั๊มบาดาลเนี่ยมันก็จะมี capa อยู่ข้างนอกนะครับเราก็ไม่ต้องใช้กล่องข้างนอกเราไม่ได้ใช้เอา3เส้นนี้ก็พอก็คือ common run start แต่ถ้ามันเป็นปั๊มหอยโข่งเนี่ยมันจะมี capa ข้างในต่อกับสตาร์ทนะครับ ต่อสตาร์ทมันจะต่อข้างในนะครับข้างใน มันจะต่อสตาร์ทเนี่ยจะมี capa อยู่ตัวหนึ่ง กับ run อย่างเงี้ยต่อกันอยู่อย่างเงี้ยเราต้องตัดมันออกก่อนนะครับ เราต้องตัด capa ออกก่อนถึงจะต่อ common run start ได้ในคลิปมีวิธีต่ออยู่นะครับ แต่ถ้ามันเป็น3เฟสแท้นะครับ3เฟสแท้นี่เขาจะเรียก UVW นะครับ ไม่เรียก run common start อย่างนี้นะครับเขาเรียก UVW นะครับอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นมอเตอร์แบบ 220/380 นะครับ ให้เราต่อแบบถ้าต่อเดลต้านะ ถ้ามันต่อ star อยู่นะฮะอันนี้ star มันจะเป็น380นะครับ ถ้าต่อเดลต้า เดลต้าก็จะเป็น220โวลต์นะครับ ให้เราต่อ ให้เป็นเดลต้านะครับ เพราะว่าเราจะขับด้วย220แต่ถ้าเราต่อแบบ star ปุ๊บเนี่ยครับมันจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเลยถ้าหากว่าเราจะต่อ380เราต้องเพิ่มแผงไปอีกเท่าตัวนะครับมี4แผงก็ต้องเป็น8แผงแล้วครับ นะเพราะว่าเราจะต้องการไฟถึง600โวลต์นะครับ นะเข้าไปแต่นี่เราต้องการแค่320โวลต์เพราะฉะนั้นออกมาแค่220แต่ถ้าเราจะไปขับ star นะครับก็ต้อง ต่อแผงให้ได้640โวลต์นะครับมันถึงจะขับ380ได้ซึ่ง มันเปลืองตังค์ นะฮะแล้วก็ไม่ค่อยจะมีใครใช้ไอ้ มอเตอร์3เฟส380เท่าไหร่นะครับก็เอามอเตอร์ single phase 220 โวลต์เนี่ยเอามาใช้จะเป็นประโยชน์มากกว่าเพราะเรามีอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ที่มีอยู่แล้วส่วนใหญ่จะเป็น single phase หมดเพราะฉะนั้นผมจะพูดแต่เรื่อง single phase อย่างเดียวนะครับ ออกนะครับ แล้วก็ต่อสายออกมาเป็น common run start เอามาเข้าเครื่องนี้ทีนี้เมื่อเราเรียนรู้แล้ว การหมุน หรือว่าเครื่อง Inverter เนี่ย อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน 2,000 บาทเนี่ย เราเห็นแล้วว่ามันก็แค่ไม่เกิน 2,000 บาท เราทำเองได้ไหมนะครับ ผมก็จะให้วิธีทำให้นะครับเรามาตรงนี้เลยครับ โอเคทีนี้เรามาดูของจริงนะครับว่าของจริงเนี่ยที่ผมวาดในกระดานก็คือประกอบด้วย AN 900นะครับหรือ CPU หรือ MCU นะครับสำหรับ การสร้างสัญญาณ PWM Sine Wave นะครับผมจะเขียนไว้ว่า VFD 3 เฟส SPWM ก็คือ Sine Wave แบบ PWM Generator ก็คือตัวสร้างสัญญาณ PWM นะครับตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะต้องมีสาย จัมระหว่าง ตัว AN 900 ตัวนี้นะครับ เพื่อจะจัมเป็นสายแพรนะครับจะส่งสัญญาณ6สัญญาณนะครับไปที่ IPM ตัวนี้นะครับตัวนี้เขาเรียกว่า IPM นะครับ IPM ก็ตัว TM35 นะครับตัวนี้ได้มาจาก ตัวขับคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับรุ่นเก่าๆนะครับนะซึ่งเป็นของมือสองตัวใหม่เราคงจะซื้อมาใช้ก็คงลำบากนะครับมันจะแพงกว่า VFD ของที่เขามีขายนะครับเพราะว่าของที่มีขายเนี่ย ขนาด3แรงเนี่ยมันก็ตกอยู่ประมาณ 7-8,000 บาท นะฮะ ซึ่งถ้าเราไปสร้างเอง แล้วเราไปซื้อของใหม่นะครับมันก็เกินแล้วครับนะเกิน เพราะว่าตัวหนึ่งมันก็ประมาณ 3-4 พันบาทตัวนี้นะครับ แต่เราได้ของมือสองมาเนี่ยประมาณ ไม่เกิน800 บาทนะครับไม่เกิน800 บาท ของมือสองอย่างนี้นะครับ เป็นตัวขับนะฮะแล้วก็มี capa ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะมี bridge diode ตัวหนึ่งนะครับ terminal เราก็ใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็จะเดินสายนะครับการเดินสายนะครับ อันแรกนะครับที่เราจะต้องใส่นะครับก็คือ ไฟเข้า การที่เราจะจ่ายไฟเข้าปุ๊บเนี่ยเนื่องจาก ไอตัว capa เนี่ย มันมีค่า1,000ไมโคร450 โวลต์เนี่ยเวลาเราจ่ายไฟถ้าเป็น AC 220 จ่ายเข้าไฟปุ๊บเนี่ยมันจะกระชากไฟเข้าไปหา capa เนี่ยเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องลดการกระชากเขาเรียกว่า soft start นะครับก็คือใช้ NTC นะครับขนาดนี้นะครับใหญ่หน่อยเพราะว่าเราจะใช้วัตต์สูงหน่อยนะครับ20 โอห์มนะครับขนาด2เซนนะครับนะ2ตัวเข้า ก่อนเข้า bridge diode นะครับจากไฟฟ้าหรือแผงโซลาร์เซลล์นะเข้าได้เหมือนกันนะครับเข้าที่เดียวกันนะครับ ผมก็จะบัดกรีเข้าก่อนนะครับ บัดกรีเข้า bridge diode Bridge ไดโอดจะเข้าสองขากลางนี้นะครับ AC นะครับเข้าสองขากลางนี้ จะออกมาเป็นไฟ DC ที่สองขาข้างสองข้างนี่นะครับ ข้างที่มีมุมตัดนี้นะครับคือบวกนะครับ ตัวนี้เราจะต่อเข้าขาปลาขาบวกนะครับขาลบจะเขียนเป็นแถบอย่างนี้ถ้ามีเครื่องหมายลบนี่คือขาลบนะครับด้านนี้เป็นขาบวกนะครับเดี๋ยวเราจะต่อเข้าไป แต่ตอนนี้เราต่อ Input ก่อนนะครับ Input ก็ต่อเข้าที่ขาสองขากลางตรงกลางตรงนี้นะครับ เราก็จะต่อเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็ ตรง terminal นะครับเพราะว่าเดี๋ยวไฟเราจะเข้าทาง terminal นี่นะครับ ขันน็อตก่อน คลิปก็อาจจะดู ยาวนิดหน่อยเพราะว่า เราใช้เวลาจริงเลยนะครับเวลาที่จะทำงานจริงๆเลยนะ ตัดให้พอดีนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขันเข้า terminal แต่สำคัญอย่างยิ่งนะครับไฟเข้านี่นะครับไอตัว heat sink นี่นะครับ ถ้าใหญ่ๆก็จะดีหน่อยจะได้วางใหญ่ๆหน่อยนะครับแต่ถ้ามันเล็กก็เราก็จะวางอย่างนี้นะครับอย่าง TM35 เนี่ยที่เราจะต้องติดกับ heat sink มันจะมีอลูมิเนียมของตัวนี้อยู่นะครับแค่นี้ก็พอไม่ตรงนี้มันไม่เกี่ยว มันก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้มันต้อง ระบายจากไอ้ตรงตัวอลูมิเนียมของตัว TM35 เนี่ย ลง heat sink ตัวนี้นะครับแล้วสำคัญนะครับไอ้พวกนี้จะไปช็อตลง ground ลง sink อ่ะไม่ได้ง้างๆขึ้นมาหน่อยให้มันสูงๆหน่อยนะครับ นี่หนึ่งอันละ อีกอันหนึ่งก็มาใส่ตรงนี้ ก็ขันเข้าไป แล้วก็ดัด แล้วไอ้ตัวเนี้ยผมมีขาวางสลับวางไอ้ตัว MCU ว่าตรงนี้มันจะสูงหน่อยมันจะอยู่ด้านใต้อย่างเงี้ยก็จะไม่ช็อตไม่อะไรละ จริงๆแล้ววิธีการต่อให้เราจำวงจรได้ก็พอแล้วนะครับเพราะว่ามันก็แค่ขาเข้านะฮะ เข้า bridge ไดโอดเดี๋ยวออกจาก bridge ไดโอดก็ไปเข้า capa จาก capa ก็ไปเข้าตัว TM นะไฟเข้าแค่นั้นเองนะครับจำวงจรแค่นี้ไว้นะครับแต่เวลาเราไปลง heat sink แล้ว heat sink มันไม่เหมือนกันนี่เราก็ต้องคิดละว่าเราต้องวางยังไงนะถึงจะเดินได้สายได้ดีกว่านะจำวงจรไว้ใน จำหน่วยความจำของเรานะครับก่อนนะครับนะพอได้หน่วยได้ขาเข้าแล้วนะครับแสดงว่า2อันนี้คือไฟ AC เข้าก็ได้ DC เข้าก็ได้นะครับตรงนี้นะครับออกมาก็จะเป็น บวกลบตรงนี้นะครับนี้บวกนะครับ สายบวกอันนี้สายลบนะครับ ทีนี้เราก็ต้องหาสาย บวกก็คือสีแดงนะครับ ลบก็คือสีดำเราต้องหาสายที่มันเป็นสีนะครับ